จริงเหรอที่ว่าธงผืนแรกที่ชักขึ้นบนบกไม่ใช่ธงชาติ
ธงผืนแรกเนี่ยที่ชักขึ้นเสาใน เมืองไทยเนี่ยไม่ใช่ธงประจำชาติไทยแต่ว่าเป็นธงประจำพระองค์ นะคือสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ย ซึ่งท่านเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่2ในรัชกาลที่4ใช่นะเพราะในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยเรามี first king กับ second king นะครับ แล้วก็ ธงอันนี้เนี่ยแม้แต่ตอนที่ท่านเป็น ยังไม่ขึ้นครองราชย์เนี่ยท่านเป็นตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นเจ้าฟ้าจุฑามณีอยู่หรือท่านเรียกเป็นลำลองก็เจ้าฟ้าน้อยเนี่ย มีเรื่องเล่าว่ารัชกาลที่3เนี่ยท่านเสด็จ ทางน้ำนะฮะแล้วก็ผ่านวังของท่านของสมเด็จพระปิ่นเกล้านี่แหละแล้วก็ เห็นแขวนธงอยู่ท่านก็ยังพูดแนวหยอกล้อว่า ทำไมฟ้าน้อยเอาผ้าคีริ้วมาแขวนไว้นะเพราะสมัยนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ทางสมเด็จพระปิ่นเกล้าเองเนี่ยท่านมีความ สนใจในวิทยาการของยุโรปแล้วก็ทำตามที่ฝั่งตะวันตกเขาเคยทำเขามีอยู่ก็คือการมีธงประจำวังประจำบ้านอะไรเงี้ยนะเป็นของจริงเลยอันนี้เป็นของจริงเลยเป็นธงผืนแรกที่ชักขึ้นเสาแต่มีมากกว่าหนึ่งผืนนะเพราะว่าสมัยนั้นก็คงมีแบบ มีสับเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยสับเปลี่ยนกันหลายผืนอยู่เท่าที่ทราบคือที่บ้านผมมีอีกผืนหนึ่งที่กรุงเทพนะฮะแต่ว่าค่อนข้างหายากครับก็มีสื่อมาขอถ่ายมีพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยมาขอถ่ายก็น่าจะหายากอยู่ธงบนบกผืนแรกนะครับ แล้วก็ถ้าธงประจำชาติเราจริงๆเนี่ยก็คือธงช้างเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ยุคแรกๆเลยก็คือช้างชูงวง ของแท้เหมือนกันช้างชูงวงนี่จะหายากมากส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยคือช้างที่เป็นปกติแบบนี้อยู่แล้ว อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย หายากแล้วจะสังเกตว่าช้างน่าจะออกเป็นแบบหน้าตาแบบช้างจีนๆหน่อยด้วยนะ ธงช้างทั่วไปที่เราเห็นสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5ก็จะเป็นธงช้างแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใช้มาถึงต้นรัชกาลที่6นะครับแล้วมีเรื่องเล่าว่าคือเราเลิกใช้ธงช้างเนี่ย เพราะว่า ราษฎรชาวบ้านเนี่ยบางที ชักธงขึ้นเนี่ยช้างกลับหัวเป็นช้างนอนตายนะ เขา <laughs> ก็เลยแบบเปลี่ยนให้มัน รัชกาลที่6ท่านก็เลยอยากเปลี่ยนให้มันทันสมัยขึ้นนะครับก็กลายมาเป็นธงริ้ว2สีนะฮะแต่ธงริ้ว2สีเนี่ยก็ใช้แค่ปีเดียวซึ่งหายากมากนะเพราะใช้แค่ปีเดียว ก็คงยังแจกจ่ายยังไม่ทั่วนะภายใน1ปีเนี่ย ธงผืนนี้เนี่ยใช้ปี 2459 นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่1พอเราเข้าสงครามโลกครั้งที่1เราอยู่ในฝ่ายเดียวกับ อังกฤษฝรั่งเศสนะฮะเขาก็จะมีธงของเขาก็3สีนะมีสีน้ำเงินด้วยเนี่ยเราก็เลยเป็นธงไตรรงค์
ไม่นึกเลยว่าเรื่องราวของธงจะมีที่มาที่ไปขนาดนี้ เพื่อนๆว่าอย่างนั้นไหมครับ ภาพที่เห็นนี่ก็คงจะบอกลำดับธงต่างๆ จนกลายมาเป็นธงชาติไทยปัจจุบันนี้ได้ดีนะครับ ใครที่มีธงชาติไทยเก่าๆเก็บไว้ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ